จังหวัดเพชรบุรีเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและน่าสนใจมากค่ะ มีชื่อเรียกเก่าแก่และหลักฐานบ่งชี้ความเป็นเมืองสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ สรุปต้นกำเนิดของเมืองเพชรบุรี หรือศรีชัยวัชรบุรี หนึ่ง. ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคทวารวดี ชุมชนโบราณ มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ว่าพื้นที่เพชรบุรีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เช่น ที่ถ้ำบ้าน หนองมะค่าอำเภอแก่งกระจาน การพัฒนาเป็นเมืองในช่วงสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เพชรบุรี เริ่มพัฒนาเป็นชุมชนเมืองสำคัญ มีการค้นพบร่องรอยศาสนสถาน และโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทวารวดี โดยเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำเพชรบุรี และเขากระจิวอำเภอท่ายางเมืองแห่งนี้ อาจเคยเป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญด้วย สอง ยุคขอม อาณาจักรพระนคร ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด หลักฐานลายลักษณ์อักษร ชื่อของเมืองเพชรบุรี ในรูปของคำว่า วัชรบุรี หรือศรีชัยวัชรบุรี ที่แปลว่า เมืองแห่งเพชร ปรากฏเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมาตั้งแต่สมัยการปกครองของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมโบราณ อิทธิพลขอม ในยุคนี้เมืองเพชรบุรีเคยอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรขอม สะท้อนจากสถาปัตยกรรม และศิลปะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เช่น ปราสาท หรือซากศาสนสถานในบางพื้นที่ สาม ยุคอาณาจักร ราชวงศ์อิสระ สมัยสุโขทัย และก่อนอยุธยา เมืองอิสระ แม้จะอยู่ใกล้กับอาณาจักรใหญ่ แต่เพชรบุรีเคยเป็นอาณาจักรเล็กๆ ที่มีความอิสระและมีกษัตริย์ปกครองตนเอง โดยมีหลักฐานกล่าวถึง พระพนมทะเลสิริ ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์ที่เคยปกครองเมืองนี้ และมีอิสระมากพอที่จะส่งทูตไปประเทศจีนได้ ชื่อเดิม พริพรี นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า ชื่อเดิมของเมืองเพชรบุรีอาจจะเป็น เมืองพริพรี ซึ่งเป็นคำที่ชาวต่างชาติ เช่น ชาววิลันดาและฝรั่งเศส เคยเรียกในสมัยโบราณ สี่. ยุคกรุงศรีอยุธยา เมืองหน้าด่าน เพชรบุรี กลายเป็นเมืองสำคัญ และเป็นเมืองหน้าด่านที่แข็งแกร่งทางทิศตะวันตก มีบทบาทสำคัญในการศึกสงครามหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องรับศึกกับอาณาจักรอื่น